สวัสดีครับ ผมฮาร์ทสุทธิพงศ์ MJG โดรนเกษตร วันนี้เราจะพามาดูโดรนตัวใหม่ล่าสุดของทาง DJI ก็คือ DJI Aircard T70P และ DJI Aircard T100 วันนี้เรามาดูกันว่าข้อแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนี้ และเรื่องของการใช้งานแตกต่างกันยังไง เรามาดูกันครับผม เรามาดูจุดเด่นของทั้ง 2 ตัวนี้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยสังเกตได้ว่า DJI Aircard T100 นะครับผมด้านบนของตัวเรดาร์จะมีตัว Vision Sensor เพิ่มขึ้นมาถึง 4 ตัวนะครับผมในเรื่องของการมองซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตัวเรดาร์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการสแกนภาพ 3 มิติ แล้วก็ในเรื่องของการตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนเรดาร์ด้านหลังนะครับจะเป็นเรดาร์ตรวจจับในแนวดิ่ง ในเรื่องของระดับความสูงนะครับในเรื่องของการเบรกด้านล่างด้วยนะครับผมซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของเรดาร์ด้านบนของตัว T70P ตัวนี้นะครับสังเกตได้ว่าจะไม่มีตัว Vision Sensor อยู่ด้านบน แต่ย้ายมาอยู่ฝั่งด้านหน้าตรงนี้แทนนะครับแล้วก็เรดาร์ด้านหลังนะครับตรวจจับแนวดิ่งก็มีความแม่นยำเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผม ต่อมาเรามาดูในเรื่องของมอเตอร์ของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมในส่วนของ DJI Aircard T100 นะครับจะมีอยู่ 8 มอเตอร์บนล่างนะครับผมแล้วก็สำหรับ DJI Aircard T70P จะเป็นมอเตอร์ด้านบนทั้งหมดนะครับผม 4 ตัว แต่สังเกตได้ว่าด้านบนตัวมอเตอร์ของ DJI Aircard T70P นั้นจะมีบ่ารับตัวใบพัด ตัวนี้ออกแบบมาใหม่ในเรื่องของการรับแรงลมได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากถึง 40%แล้วก็ในส่วนของตัว ESC นะครับออกแบบมาใหม่ระบายความร้อนได้ดีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของระบบฉีดพ่นของทั้ง 2 ตัวนี้กันนะครับ ถ้าเป็น 2 หัวพ่นนะครับผม flow rate สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 30 ลิตรต่อนาที แต่ถ้าเสริมเป็น 4 หัวพ่นแล้วนะครับ flow rate สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 40 ลิตรต่อนาทีนะครับละอองสามารถทำได้เล็กสุดก็คือ 10 ไมโครเมตร แล้วก็ใหญ่สุดก็คือ 500 ไมโครเมตรนะครับผมจะเอาเป็นฝอยละออง หรือจะเอาเป็นแบบเม็ดใหญ่ฉ่ำๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของถังน้ำนะครับออกแบบมาใหม่ในเรื่องของฝาถังนะครับผมสามารถเปิดจุกพลาสติกออกมาได้ให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความจุนะครับผม 70P นะครับความจุสูงสุดก็คือ 70 ลิตรนะครับส่วน T100 นะครับความจุสูงสุดก็คือ 100 ลิตรนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานในเรื่องของการพ่น T100 จะได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นเยอะกว่า T70P นะครับเพราะว่าความจุค่อนข้างที่จะเยอะกว่า แต่สุดท้ายแล้วในเรื่องของการใช้งานก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแปลงและการใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับผม ในส่วนของระบบ RTK นะครับทั้ง 2 ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ RTK แบบใหม่ก็คือ DRTK 3 นะครับผมช่วยในเรื่องของความแม่นยำและก็ความเสถียรที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะดูตัวจริง หรือว่าอยากจะให้ลองไปบิน test ที่หน้าสวนนะครับสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม